หนาวไหมคะ
No.
Where we are here?
Um, we've come to see some tulips.
โอ้วันนี้ลุงพามาเที่ยวฟาร์มทิวลิปค่ะ อันนี้อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะ อุ้ยทุกคนมาปีนี้บรรยากาศดีมาก ปีที่แล้วฝนตกฝนไล่
Interesting one.
<laughs> ดูเห็นไหมลุงเห็นดอกไม้ตรงไหนไม่ได้นะคะลุงจะหยุดถ่ายทันทีเลยค่ะ ลุงชอบชอบความสวยความงามของธรรมชาติค่ะ หยุดอีกแล้ว หยุดอีกแล้วจ้า ลุงหยุดถ่าย นี่เลยค่ะทิวลิปลอยน้ำค่ะ โอ้โหสวยงาม โอ้ยทุกคนทิวลิปสวยมากค่ะอื้อหือสวยงามละลานตามากค่ะ ทิวลิปลอยน้ำค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลย โอ้ยลีลานะพ่อใหญ่ มาเลยจ้า <laughs> อ่ะมีแวะ มีแวะ มีแวะ โอ้ยพอเถอะ พอเถอะ บรรยากาศรอบๆฟาร์มนะคะ อุ้ยดีมากค่ะ วันนี้ฝนไม่ไล่ค่ะ สุดยอด ที่รัก this is flower or เห็ด
Head.
เห็ด <laughs>
My, my home.
ไม่หอม <laughs> โอเคค่ะ ไม่หอมก็ไม่หอมปะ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 
Fake.
<laughs> Fake บรรยากาศดีจริง ๆ เลย เนี่ย รอบๆฟาร์มเนี่ย บรรยากาศดีมาก โอ้ยมีผึ้งด้วย นี่ผึ้ง ถ้าใครหนาวก็มีเตาผิงไฟด้วย คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ มีเพลงเพราะๆฟังด้วย เดินมาเลยค่ะ คนหล่อของฉัน <laughs> เย็นเหรอ เย็นใช่ไหม บอกให้เอาเสื้อแขน ยาวออกจากรถมาใส่
My pockets are warm.
เสื้อแขนยาวเอามานะ อยู่แต่ในแต่อยู่ในรถไม่เอามาใส่ โอ้สวยอ่ะ
Who? Me or the flowers?
Flower <laughs> ดอกไม้สวยไม่ใช่เธอสวย สวยมาก สวยมากค่ะทุกคน อุ้ยเขามีปลูกคละสีกันด้วยนะคะ โอ้หลากหลายสีสันมาก โอ้ยสวยจริง ๆ ค่ะ โอ้โฮอยากให้ทุกคนได้มาชื่นชมด้วยตาตัวเองจริง ๆ ค่ะ สวยมากขนาดไหน นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะทุกคน บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ หวังว่าฝนไม่มาไล่เราเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ โอ้ยต้องรีบมาชมค่ะ เพราะว่ามีปีละครั้งค่ะ อุ๊ยดูสีนี้ค่ะทุกคน สีนี้สวยมากค่ะ ว้าวอุ๊ยตื่นตาตื่นใจมาก ดูดูทางนู้นค่ะ ดูลุง <laughs> โอ้ยดูดูทางนี้ โอ้ยตื่นตาตื่นใจ เวอร์มาก ตื่นตาตื่นใจแบบเวอร์เวอร์ ดูท่านั่งลุงก่อน ตั้งใจขนาดไหน โอ้สีผสมด้วยโอ้สวยมาก นี่เลยจ้า สวยมากจริงๆค่ะ สีชมพูหวานแหววมาก ว้าวโน่นโน่นโน่น ดูสีเหลืองค่ะโอ้สวยมากโอ้โห โอ้บรรยากาศดีดอกไม้สวย เลิศมาก เลิศมากค่ะ โอ้ยดอกนี้เพิ่งเคยเห็นค่ะ สวยแปลกๆค่ะ สวยแบบแปลกๆ